โอ้ยแก่แล้วก็ปวดหลังผมเป็นตำรวจที่กำลังจะแก่ตายอยู่แล้วอยู่มาวันหนึ่งผมกลับได้ลูกสาวตั้ง4 คนแน่อะไรกันเนี่ยแต่ว่าลูกสาวที่ว่ามาเนี่ยผมได้มาจากสถานีตอนนั้นผมกำลังจะกลับบ้านครับทุกคนแต่ดันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ใครเอาเด็กมาปล่อยไว้ตอนกลางคืนตรงสถานีเนี่ยเฮ้ยฟังก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนเด็กพวกนี้เหมือนซอมบี้เลยแต่เดี๋ยวนะสุดท้ายผมเองก็ต้องให้พวกเขาเข้ามาในสถานีตำรวจเพราะว่ามันมืดแล้วโอ้ยใครเอามาปล่อยแบบนี้เนี่ยผู้ใหญ่ใจร้ายจังเลยนะแบบนี้ไม่ดีเลยโอ้โหเด็กผู้หญิงตั้ง4 คนเลยแฮะแบบนี้ฉันควรตัดสินใจเอาเด็กกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยดีกว่าเมียฉันด่าแน่ๆเลยอะที่รักผมกลับมาแล้วครับ
ตาแก่อยู่ที่ไหนเนี่ยเอาล่ะพวกเราอาศัยอยู่ด้วยกันแค่2 คนมายาวนานเดี๋ยวทำกับข้าวให้ตาแก่กินดีกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาวะนั่นนะถ้ามีลูกทำกับข้าวก็คงดีนะแต่ว่าฉันไม่ชอบเด็กนะสิพวกเราอยู่ด้วยกันจนแก่เอ๊ะตาแก่หรือเปล่านั่นนะ
ที่รักฉันมีอะไรจะบอกด้วยมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรแกมาช้านะวันนี้นะหายหัวไปไหนมาทั้งวันฮะมืดค่ำดึกดื่นก็ไม่ยอมกลับบ้านโถ่
โอ้ที่รักฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยนะไปหาของมาเซอร์ไพรส์นั่นแหละรับรองว่ายายแก่ของฉันเนี่ยถูกใจแน่แน่
จริงเหรอไหนไหนฉันชอบเซอร์ไพรส์
ไหมล่ะรอบนี้นะเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยแหละ
เซอร์ไพรส์งั้นเหรอเอ้ยดีใจ
เอาล่ะเด็กๆเข้าไปหายายแก่เราได้
หนึ่งช็อกหนึ่งช็อกเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์ก็เห็นบอกว่าอยากจะได้ลูกสาวไม่ใช่เหรอตอนเป็นวัยรุ่นน่ะ
ตาแก่พวกเราเลี้ยงเด็กไม่ไหวนะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บยายโอ้ยสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องรับเลี้ยงเด็กอยู่ดีแหละยายแก่ของฉันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเด็กน่าสงสารผมก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับเธอฟังเอ๊ะหัวหน้าคะทำไมหน้าเละแบบนั้นล่ะคะไปต่อยอะไรมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรคืนโดนหมาไล่ฟัดมานั่นน่ะแล้วก็นะคืนน่ะมีคนมาปล่อยเด็กไว้ด้วยตั้ง4 คนเด็กผู้หญิงด้วยนะผมจะบ้าอะไรนะคะเด็กผู้หญิงผมเอ็นดูแล้วก็สงสารก็เลยรับเลี้ยงไปเลยนะครับเรื่องจริงเหรอคะใครมันมาปล่อยไว้ที่นี่เนี่ยไม่รู้ล่ะครับแต่ว่าผมจะสั่งสอนให้พวกเด็กพวกนี้กลายเป็นตำรวจให้ได้โอ้ยเจ็บแผลชะมัดเลยถึงจะโดนต่อยมาก็ไม่เป็นไรโอ้ก็เป็นคนใจบุญเกินรับเด็กตั้ง4 คนแน่
โรงเรียนอนุบาลศูนย์เด็กอ่านว่ากอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายน่ารักจังสุดท้ายฉันก็ต้องรับเลี้ยงสินะเป็นไงเด็กพวกนั้นฉลาดไหมล่ะกับเพื่อนได้หรือเปล่าฮะ
คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณนายเพิ่งมีลูกตั้ง4 คนเหรอตอนนี้เนี่ยนะแต่ถือว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีนะดูตั้งใจฟังสิ
มีพัฒนาการดีงั้นเหรอเปิ่มใจจริงๆเหรอเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่รักเด็กนี่นะ
ดูนั่นสิคุณนายดูตั้งใจฟังสิ
แม่คะแม่อุ้ยโบกมือไม่เราด้วยเฮ้น่ารักจริงๆ
โอ้
เก๊กไว้เก๊กไว้เก๊กว่าไม่รัก
เอ๊ะ ที่รักผมกลับมาแล้วทำอะไรอยู่นะที่รักเด็กๆกับยายแก่จะอยู่ดีกินดีไหมเนี่ยอย่าทะเลาะกันเอ๊ะช่างเป็นภาพที่สวยงามที่ฉันอยากเจอ
เจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ชอบกินแครอทเอ้ย
เมื่อวันเวลาผ่านไปดูเหมือนว่ายายแก่คนนี้จะหลงรักเด็กๆมากๆและเด็กๆนั้นก็ค่อยเติบโตอย่างมีคุณภาพพวกเขานั้นได้รับความรักจากคุณยายคุณตาที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนจนตอนนี้เขาก็เติบโตเป็นสาวที่แสนสวยและกลายเป็นคุณตำรวจเหมือนคุณพ่อฉันภูมิใจจริงๆเหรอฉันเป็นพ่อเป็นแม่พวกเขาแล้วนะ
พวก อันสิโตเป็นสาวกันหมดแล้วฉันรักพวกเขาจัง
แต่เวลาผ่านไปคุณยายและคุณตาก็เริ่มแก่ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะคุณตานั้นใกล้ถึงเวลาของฉันแล้วสินะถ้าป๊าป๊าตายนะพวกแกต้องดูแลหม่าม้าเข้าใจไหม
ทำไมว่าแบบนี้ล่ะป๊าป๊า
อายุไขของฉันน่ะมันจะหมดลงแล้วล่ะ
ไม่นะ
ดูเหมือนว่าคุณตานั้นได้ฝากฝังคุณยายไว้กับลูกๆของพวกเขาและคุณตาท่านนี้นั้นกำลังจะเดินทางไปไกลแสนไกลในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่คุณตาจะต้องหมดอายุไข
เรามาทำตามสัญญาของป๊าป๊ากันดีกว่านะสวัสดีฉันชื่อว่าพิงกี้นะพวกเราเป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลย
และฉันชื่อว่าพิต้านะ
ส่วนหนูชื่อว่าแพนทีนนะทำยังไงดีคิดถึงป๊าป๊าจังเลยอะ
พาขวัญคิดว่าทุกคนควรอยู่ในปัจจุบันกันนะตอนนี้เรามีคนที่ต้องดูแลก็คือหม่าม้าของพวกเราและสถานีตำรวจแห่งนี้ป๊าป๊าเราก็ดูแลมาตั้งนานเพราะฉะนั้นพวกเรามาดูแลต่อคุณป๊าป๊าเราดีกว่านะเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยตั้งแต่เด็กๆพวกเราเป็นใครกันแน่ป๊ากับหม่าม้าไม่เคยบอกเลยว่าพวกเราน่ะคือเด็กที่เก็บมาเลี้ยงแล้วนี่คืออะไรอ่ะมีรูปพวกเราด้วยแฮะทุกคนมาดูนี่สิฉันรู้ความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกเราด้วยแหละ
อะไรหรอมีอะไรงั้นหรอ
บอกว่าเจออะไรนะนี่มันรูปพวกเราตอนเด็กในนี้เขียนไว้ด้วยว่าตามหาคนหายเมื่อปี 2005 น่ะนี่เป็นความลับของป๊าป๊ากับมาม่าที่เก็บซ่อนมิดมาตั้งนานงั้นสินะมีคนมาแจ้งความก่อนหน้านี้ในปี 2005 ว่ามีเด็กหายคิดว่าเรามีพ่อแม่อีกคนนะ
ไม่จริงนะ
แล้วความลับ 20 ปีที่ผ่านมาก็ได้ถูกเปิดออกแท้จริงแล้วพ่อกับแม่ตัวจริงของพวกเขานั้นได้ตามหามาตั้งนานและ 20 ปีผ่านมาพวกเขาก็ได้ออกตามหาอีกครั้งจนกระทั่งได้ข้อมูลว่าลูกๆของพวกเขานั้นถูกเก็บมาเลี้ยงโดยคุณยายแก่ท่านนี้และก็คุณตำรวจท่านนั้นคิดว่าถึงเวลาที่ต้องพาลูกฉันคืนมาแล้วแหละทำไมพวกคุณถึงเป็นคนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมหม่าม่าดูเสียใจจังถึงเวลาพวกเธอแล้วสินะ
อะไรเนี่ยหม่าม่าเป็นไรหรอ
พ่อกับแม่ตัวจริงพวกเธอมาแล้วนะไปอยู่กับเขาเถอะ
ไม่จริงนะเรามีพ่อแม่อยู่งั้นหรอไปดูหน้ากันเถอะ
ลูกรักของแม่ลูกรักของพ่อในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วสินะ
พวกเขาคือพ่อแม่ฉันจริงๆหรอเนี่ย
ไอ้จ๋าพ่อกับแม่ตามหาลูกมา 20 ปีแล้วนะ
อยากจะเชื่อเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะลูกเอ๊ะห่างเหินจังเลย
แล้วถ้าเราเจอคุณแม่ตัวจริงแล้วคุณแม่ตัวปลอมจะทำยังไงล่ะ
แต่ว่าเธอเป็นคนเลี้ยงดูพวกเรามานะมาม่าจะยอมให้พวกเราไปอยู่กับคุณแม่คนนั้นจริงๆหรอแต่มาม่าจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าฮะมันเรื่องจริงหรือว่าโกหกกันแน่
เฮ้ย ฟังไว้นะทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงพ่อกับแม่เธอน่ะตามหามาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าตอนนั้นที่ป้าป๊าของพวกแกยังอยู่น่ะเรามีความสุขกันมากๆเลยที่ได้เลี้ยงพวกแกมา
ตอน ที่รักดูสิลูกเราน่ารักจริงๆพาลูกไปขึ้นรถก่อนนะฉันปิดสถานีก่อน
โอ้ยกลับบ้านกันดีกว่าเด็กๆนะในตอนนั้นที่พวกเรากำลังจะกลับจากสถานีก็มีพ่อแม่ของพวกแกน่ะมาแจ้งความไว้แล้วว่าเด็กหายเอ๋ดูเหมือนว่าเขาจะมาทำเรื่องธุระอะไรนะนั่นน่ะตารีบไปดูหน่อยสิ
งั้นก็พาลูกๆเราเนี่ยขึ้นรถกันก่อนเลยนะเดี๋ยวตาตามไปว่าแอบเด็กๆไว้หน่อยล่ะฉันหวงเด็กๆแล้วนะเนี่ย
ตอนนั้นป้าป๊าแกคิดว่าจะมีคนมาเอาเด็กไปและแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆพวกเขาได้ร้องไห้ออกมาแล้วบอกกับป้าป๊าแกว่า
ลูกน้อยของฉันลูกน้อยของฉันโดนขโมยไปค่ะนี่แหละค่ะรูปภาพเป็นเด็กผู้หญิง4คนนะคะหน้าตาแบบนี้เลยเห็นบอกว่าน้องคลานมาที่นี่นะคะยังไงก็ช่วยติดตามหาด้วยนะช่วยพวกเราด้วยนะครับลูกเราเองคือเดี๋ยวผมติดต่อไปนะถ้าผมเห็นเด็กนะยังไงพวกคุณก็กลับไปก่อนเถอะค่อยมาหาใหม่แล้วกันนะไปไปขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจไปเถอะไปเถอะตอนที่ฉันรักลูกเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะทีนี้เมียฉันดูมีความสุขที่อยู่กับเด็กๆนี่นะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่รักมีอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าอย่างนั้น
พ่อแม่ที่แท้จริงเด็กๆ
เอ๊ะไม่จริงนะนี่พวกเราต้องคืนเหรอแต่ว่าตอนนั้นเองตาแก่ก็ได้ปฏิเสธไปว่าจะไม่คืนเพราะว่าตอนนี้พวกเราน่ะหลงรักพวกเองไปแล้วยังไงล่ะทั้งที่เจอพ่อแม่จริงๆแล้วพวกเราก็ยังไม่ยอมคืนก็รู้แหละว่าวันหนึ่งจะต้องเจอพ่อแม่ที่แท้จริงฉันขอโทษนะที่เป็นป๊าป๊ากับมาม่าตัวปลอมมาตลอดเรื่องราวของพวกแกก็เป็นมาแบบนี้แหละแกรีบไปหาพ่อกับแม่ตัวจริงเถอะนะไม่ต้องมาสนใจฉันมันถึงเวลาพวกแกแล้วนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยแล้วหมาม้าเอ้ยคุณยายคนนั้นจะอยู่ยังไงนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณยายแม่ถ้าคิดถึงพวกหนูก็โทรมานะยังไงซะหนูก็รักคุณเหมือนแม่แท้ๆคุณที่ไม่โกรธและเกลียดฉันนะเดินทางดีๆล่ะเด็กๆบ๊ายบายลูกๆจ๋ามาเร็วๆกลับบ้านกันดีกว่าพ่อเรียกลูกหน่อยสิ หลังจากที่พวกเขาร่ำลากันเสร็จแล้วท่าทีว่าคุณยายคงเหงามากแน่ๆเพิงพินจึงได้ตัดสินใจนำรูปนี้ไปให้คุณยายแล้วก็มอบของขวัญพิเศษถ้าคิดถึงพวกเราก็โทรมานะยายมาม่าผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่ากับผู้เลี้ยงดูหนูยังรักป๊าป๊ากับมาม่าเหมือนเดิมจริงๆรีบไปเถอะ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีก็กลับมาหาฉันนะ เอาล่ะถึงแล้วบ้านของพวกเราจ้าเด็กๆกลับขึ้นไปกันดีกว่านะถึงเวลาแล้วมาบ้านเหรอทำไมดูเป็นแบบว่ามาอยู่ที่เรือน่ากลัวจังเลยนี่เป็นพ่อแม่ของเราจริงๆงั้นเหรอคือพวกเขาตามหาพวกเราจริงๆใช่ไหม20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่บ้านของพวกเราเหรอคะจ้าเดี๋ยวตี 5ก็จะได้ขึ้นไปอยู่บ้านจริงๆแล้วมาเร็วมาเร็วเอาล่ะทุกคนเนี่ยไปนั่งที่ตรงนั้นได้นะจะถึงเวลาแล้วแหละของพวกเราน่ะอยู่บนฟ้านู้นเอาล่ะเดี๋ยวพวกเราจะมาแล้วกันนะแป๊บหนึ่ง <laughs> ถึงเวลาแล้วนะเด็กพวกนี้มันหนีมาตั้งแต่20 ปีที่แล้วอุ้ยกว่าจะตามจับได้
แน่นอนว่าพวกเราคือมนุษย์ต่างดาวพวกเรามักจะจับเด็กพิเศษที่มี IQ สูงๆขึ้นไปทดลองบนดาดฟ้า
ไม่ใช่ดาดฟ้าจ้ะ นอกโลก แต่เสียดายที่ปล่อยให้พวกมันโตไปก่อน
โอ้ยทำไมพ่อกับแม่เราแปลกๆแล้วนี่อะไรมันแปลกไปหมดเลยฉันว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะปวดฉี่โว้ย
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะเดินดูรอบๆนะห้องน้ำอยู่ไหนละทีนี้น่ะเอ๊ะนั่นพ่อกับแม่
เอ๊ะที่ล็อกติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้แล้วอย่างเลยอะไรกันเนี่ย
พวกเขาจะจับพวกเราไปงั้นเหรอไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้น
ฉันไม่อยู่แล้วนี่รีบหนีกันเร็วๆพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่มันหลอกจับพวกเรามางั้นเหรอแล้วมันตามหาเราตั้งแต่20 ปีเลยเหรอเฮ้ยไปกันเถอะในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ความจริงและแล้วทั้งสี่สาวก็ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมานั้นกระโดดลงจากเรือแล้วก็รีบหนีไปทำให้มนุษย์ต่างดาวพวกนี้ไม่สามารถจับตัวมาได้
โอ้เอ้ย20 ปีเลยนะกว่าจะจับได้เนี่ยโธ่อีกนิดเดียว
และแล้วพวกเขาก็กลับไปยังสถานีตำรวจแห่งนี้โอ้ยคิดถึงจังเลยคุณยายแก่คนนี้เหงามากๆเลยนะเมื่อไหร่กันจะได้เจอกันอีกกลับมาเถอะนะเด็กๆนั่นมาม่าพวกเรานี่มาม่างั้นเหรอมาม่า มาม่า เอ๊ะเสียงเหมือนลูกเลยนี่พวกแกกลับมาแล้วเหรอคิดถึงจัง
ทั้งสี่สาวก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับมาม่าเธอฟังคุณยายท่านนี้เธอทั้งช็อกแล้วก็ตกใจในสิ่งที่พวกเธอเล่าพวกเราจะไม่หนีไปไหนแล้วค่ะพวกเราเกือบโดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปมันบอกว่าพวกเราน่ะมี IQ สูงต้องการตัวพวกเราไปทดลองต่างดาวแล้วถ้าตอนนั้นป๊าป๊ากับมาม่าตัดสินใจยกพวกหนูให้มันแล้วแล้วก็นี้เราคงไม่ได้เจอกันค่ะ
มาม่า
เป็นแบบนี้นี่เองสินะแกไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วนะ
ไม่ว่ามันจะเป็นใครหน้าไหนฉันก็ไม่มีวันยกลูกสาวของพวกเราให้มันเด็ดขาด
ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแล้วมาติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราทั้งสี่สาวคนเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างสำหรับวันนี้พี่แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้